สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ั บ
ะ
วันนี้เราจะพามาดูทีมสโตร์ตรวจออฟฟิศกันอีกแล้ว แต่วันนี้เราอยู่ที่ไซต์ สองศูนย์หก นะคะ เดี๋ยวนี้ให้ผู้จัดการสโตร์และแอดมินฟ้ามาแนะนำกันดีกว่าว่าเราจะมาตรวจอะไรกันบ้าง วันนี้เรามาตรวจอะไรกันบ้างคะพี่พี่มด
วันนี้เราก็จะมาตรวจเครื่องมือแล้วก็วัสดุสิ้นเปลืองครับ
ค่ะ
ที่อยู่ที่ไซต์ว่าจะตรงกับในระบบไหม
ค่ะ วันนี้มาตรวจอะไรบ้างน้องฟ้า
อ่า ส่วนของหนูก็เป็นวัสดุ formwork แล้วก็เครื่องมือค่ะ
ค่ะ
ใช่
แล้วก็เริ่มตรวจไปบ้างยังคะ
ไปบ้างแล้วพี่โอไปตรวจหน้างานมาบ้างแล้วเมื่อเช้า
มีตรงไหม ตรงกับที่เขาตรงเหรอ
ตรงตรงมีตรงอยู่นะ
ค่ะ
ตรง
แล้วเนี่ย เราจะมาดูเรียลิตี้เลยพี่อิงกำลังตรวจอยู่แล้วเราไปดูพี่อิงกันว่าเขาตรวจเป็นยังไงกันแล้วบ้าง ตรงไหมหรือไม่ตรงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อย่างที่เกริ่นไว้เมื่อกี้ว่าเรามาดูความเรียวว่าเนี่ยพี่อิงกำลังตรวจอยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่อิงตรวจเนี่ย เอ่อที่ตรวจไปทั้งหมดเนี่ยมันตรงบ้างไหมคะพี่อิงพวกวัสดุสิ้นเปลืองอะค่ะ
ตรงค่ะก็ตามที่ผู้รับเหมามีทั้งหมดตอนนี้มีอยู่สิบสี่เจ้า
ตรงเนาะ
ก็เช็คแล้วว่าน้องก็ตัดสต็อกตรงวันที่ปัจจุบันค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในตู้กันว่าความเรียบร้อยเป็นไงบ้างไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเบื้องต้นเรามาดูตู้วัสดุสิ้นเปลืองกันก่อนค่ะ
Okay, let's go.
เป็นไงบ้างคะ
อันนี้ก็จะเป็นรายการวัสดุสิ้นเปลืองครับ ก็จะมีป้ายบ่งชี้บอกว่าอันเนี้ยเป็นวัสดุอะไร
ค่ะ อืม
รหัสสินค้าครับ รหัสวัสดุ
อืม
อะไรแต่ละประเภทครับ
ก็จะ
ก็ค่อนข้างจะเรียงเรียบร้อยแล้วก็เป็นตามมาตรฐานอ่าของ
เป็นเรีย
ไอ โซ ครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน
มีตาชั่งด้วยอ่ะพี่มดเอาไว้ทำอะไรอะคะ
อะไรฮะ
ตาชั่ง
อ๋อแต่ช่างเราไว้ช่างตะปู
อ๋อ
ถ้ามีเบิกตะปูพวกตะปู
ค่ะก็คือเราต้องบอกก่อนว่าจริงๆเราต้องเอาไปหักผู้รับเหมาเนอะเวลาผู้รับเหมาเบิกอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ครับเราก็คิดเนี่ย
ค่ะ
หาเงินครับ
ค่ะก็ถือว่าเรียบร้อยอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเก็บเครื่องมือกันไป
ถุงมืออะไรเงี้ย ค่ะ เครื่องมือ ค่ะสำหรับส่วนที่สองก็เป็นตู้เครื่องมืออ่ะพี่มดพาไป
มามามา เดี๋ยวเรามาดูกัน มามาเดี๋ยวเรามาดูกันอ่า
ไปดูกันเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือครับที่อ่าไซต์งานเบิกมาประจำไซต์งานก็จะเป็นพวกเครื่องมือประเภทเจาะอ่าสกัดอ่าอันนี้เป็นพวกสว่านแล้วก็สกัดครับ
ค่ะ ค่ะมากมายหลากหลายมากใช้งานได้หมดเลยใช่ไหมคะพวกนี้
ใช้งานได้หมดเลย
อู้
มันมีการตรวจเช็คอ่าประจำสัปดาห์ครับ
เมื่อกี้เราพาทีมมาตรวจด้วยเนาะ
แล้วก็ ใช่แล้วก็พาทีมมาตรวจอันนี้ก็จะเป็นพวกอ่าหินเจีย
ค่ะ
เจีย
อืม เราเรามีเอ่อป้ายสติกเกอร์บ่งชี้ไหมคะว่ามีการตรวจ recheck อะไรเมื่อไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อเรามีการอ่าเรามีป้ายติดป้ายครับ
อ่าน้องเออเดี๋ยวให้
ที่ที่เครื่องมือครับว่าอันเนี้ย
ซูมเลยค่ะ
มีการตรวจจากจปอ่า ว่าไฟฟ้าเข้าเครื่องมือปลอดภัยใช้งานได้พร้อมใช้งาน
พร้อมใช้ใช้งานอืม ค่ะ
อันไหนถ้าเกิดเครื่องมือไม่พร้อมใช้งาน ทางอ่าจปก็จะแจ้งสโตร์ส่งคืนกลับไปที่
ค่ะ
ให้ช่างตรวจเช็คแล้วก็ซ่อมครับ
ซ่อมค่ะ ดูแลเครื่องมือของเราค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นของเราเองหมดเลยไหมคะ
ของเราเองหมดเลยครับอืม
โอเค ถือว่ามีเยอะเลยนะตอนหนึ่งสายงาน
ครับ
นี่ยังไม่รวมที่ที่นี่เบิกไปใช่ปะที่ผู้รับเหมาเบิกไปใช้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
โอเค
แล้วมีเครื่องจักรใหญ่ด้วย ที่เจ้านายนำเข้ามา
เออ
เดี๋ยวเราไปดูกัน
เพิ่งซื้อรถใหม่มาสองตัวปะ
ใช่ ซื้อมาสองตัว
อ่าอ่าเขาอยาก present เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเจ้านายจะซื้ออะไรมาให้เราเล่น
โอเค มาแล้วจ้าของเล่นใหม่ของเราพี่มดยังไง
มาอีกแล้วครับวันนี้รถกวาดขยะ
เออ เออ
เจ้านายซื้อมาให้อีกแล้ว
ซื้อมาให้เล่นเหรอ
เดี๋ยวเราไปดูกัน ซื้อมาให้เราใช้งานครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวนี้ ชื่อว่าอะไรแล้วก็เครื่องยนต์อะไร เรามาดู
ไปดูกันเลยค่ะ
ตัวนี้ไอ้รถกวาดถนน Power Boss นี่เรามาดูกัน
มีกระจกมองข้างด้วย
รุ่น เอ เอ็ม เก้า ดี ครับ อ่า เนมเพจ
มีถังดับเพลิงให้ด้วย
อ่า
อืม safety สุดๆ
ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันว่าเครื่องยนต์อะไร
เออ เครื่องยนต์ใหม่กิ๊ก
เราใช้ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นิสสัน Twin Cam สิบหก วาล์ว
สุดยอด
อ่า
มีไซเรนแถมให้อีกต่างหาก
ใช่ ใช้ระบบ แก๊สแอล
แก๊ส
พี จี
อืม
อยู่ตรงนี้ครับ สะดวกอ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะเป็นยังไง ตรงนี้จะเป็นถังเก็บขยะอ่า เครื่องยนต์ไม้กวาดจะทำให้การกวาด แล้วก็จะมีระบบดูดเข้ามาเก็บข้างใน เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าเราจะเปิดทิ้งขยะยังไงครับ